แครอท เข้าไปทำอะไรเนี่ย แครอท สำรวจนี่หยังน่ะ ออกมานี่
ไปกัดสายอะไรเด้อ
แครอท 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 <laughs> สำรวจห้องครับผม แครอท สำรวจห้องใหญ่เลย อย่าไปกัดสายไฟเด้ มึงช็อต ถืกช็อตเด้ <laughs> กูสิบอกไว้ก่อน แครอทเอ้ย แครอท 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 อันนี้ปล่อยให้มันรีแลกซ์ครับผม ปล่อยให้มันรีแลกซ์ สำรวจห้อง แครอท แครอท อย่ากัดสายไฟได้ ไฟช็อตมึงไหน <laughs> เบิ่งหน้า เบิ่งหน้ามา เบิ่งหน้ามัน <laughs> <laughs> โอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ